ทุกท่านนะครับ วันนี้เบอร์มาในมุมมองนี้ วันนี้ผมจะมาว่า ไม่วันนี้ผมจะมาทำ น้ำแข็ง อะไรทำให้ เรือไปเร็วที่สุด โอเค เป็นมุมมองกลับที่เดิมก่อน มุมมองนี้เป็นหัวเกินไป อึ๊บโอเค พอเรือน้ำแข็งแรกนะไอ ธรรมดา ฉันก็จะขุดหลุมนี้เลยไปแบบสองช่องเนี้ย ยาวๆแล้วก็วางไอซ์เข้าไป เป็นน้ำแข็งใสๆนะ ใสมากปึ๊บปึ๊บ ใส่จะเห็นรูนี้ได้อะโอเคแล้วก็เอาเรือมา เออเรืออยู่ไหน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  นี่ไงเรือโอเคเจอแล้ว ให้ขุดไอซ์มาไปก่อนนิดหน่อยเรียกไอซ์แล้วไม่เรียกน้ำแข็งนะ อ่ะต่ออึ๊บอึ๊บ โอเค วางเรือได้อึ๊บ อึ๊บเอามาทำมาตรงๆอ่ะ ลื่นลื่นลื่น โอเคได้เอาไม่ได้พี่อีกทางต้องไปทางนี้อึ๊บ ไปได้ไกลแค่ไหน ออกนอกทะเล อืออุ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ไอ้เร็วอยู่ โอเคไอ้ผมให้ห้าเต็มสิบในเรื่องความเร็ว งั้นต่อไปเราลองมาดูเอ่อแพ็กไอเหรอ พีเอ่อแพ็กไอเหรอเขาเรียกว่าแพ็กไออะไรคือใครอ่านอังกฤษออกบนว่าไออะไร ซึ่งไม่รู้ว่าคือไอที่เร็วไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้มันจะไม่ใส่เหมือนไอธรรมดานะมันจะเป็นแบบเข้มๆไปเลย แต่ก็จะไม่เข้มมากโอเค วางเรือไปได้ ฮึบ อ่ะผิดทางอีกแล้วอ่ะ ฮึบฮึบไม่ได้ จึ๊บจึ๊บดา แพ็กไอมาเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห เร็วมาก แพ็กไอนี่เร็วมากเลยนะโอเค แพ็กไอผมไม่เจ็ดเต็มสิบนะ แล้วมาถึงอันสุดท้ายละ คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะการทดลองว่าอันไหนไปไวกว่าบลูไอ โอ้โหบลูไอที่เข้มสนิทเลย คือมันไม่แค่นี้นะจะมีเพิ่มว่า ไอมันอันแตกต่างกันยังไง โอเคเริ่มการวางแล้ว จึ๊บ ดูสิเป็นยังไงอ่ะ ฮึบฮึบ ชึบบอกดูสิดูสิ อุ้ยอุ้ยเร็วอยู่นะ อันนี้ผมให้สักประมาณแปดเต็มสิบเลยก็ไม่ค่อยต่างกับแพ็กไอมากมันคือบูไอ เออเมื่อกี้ผมเรียกว่าแพ็กไอเหรอมันชื่อบูไอนะถ้าผมไม่เรียกเพราะแพ็กไอก็ขออภัย โอเคแล้วผมมาดูความแตกต่างของมันกันนะ อันนี้แบบใสๆมองทะลุได้ใช่ไหมอันนี้ก็ดูความเข้มหน่อยหรือเข้มปิดเลยใช่ไหม ดูความลื่นกัน โอ้ โอ้ลื่นอันนี้ลื่นอยู่ เออยากอยู่อันนี้ก็ ก็ลื่นอยู่นะ บูไออ่ะโอ้ก็ลื่นอยู่ คือมันลื่นพอๆกันเลย อ่ะพวกนี้จะได้ในโบนมาแข่งนะอันไอ้พวกเนี้ย อ่ะเราพูดถึงโบนมาแข่งแล้วพอออกคอเลนิดนึงจะพูดถึง monster ในโบนน้ำแข็งกันโอเคมันตัวไหนเนี่ย มันอยู่ไหนขอหามันแป๊บนึง อ่ะระหว่างรอผมหาก็ เดากันไปว่าคือตัวอะไร โอเคเจอแล้ว ก็คือหมีขั้วโลกนั่นเองเป็น monster ใน biome น้ำแข็งตัวหนึ่งที่ มันจะไม่โจมตีผู้เล่นนะถ้าผู้เล่นไม่ไปทำร้ายมัน มันโจมตีเราไงเหรอ เปลี่ยน survival ก่อน มันจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม อู้เราต้องมาโจมตีมันเราโจมตีมัน มันจะพุ่งเข้ามาทางเรา ตัว อัน damage ที่สามหัวใจผมเล่นโหมด normal อ่ะนี่เป็นอย่างนี้ เปลี่ยนโหมดกันเปลี่ยนโหมดเลย เครียดไม่ทันเลย เอามาเกิดตรงนี้แทนโอเค ก็ถึงว่าน้ำแข็งก็ เป็นสัตว์ที่ที่มีขั้วโลกอาศัยอยู่ ซึ่งอนาคตก็อาจจะมีพวกวาฬพิฆาตนกเพนกวินก็มา อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ใต้ทะเล มันจะไม่มีไอซ์อยู่ใช่ไหม แต่ใครอยากได้ทางเดินในน้ำแข็งในในทางเดินใน Nether แบบเร็วๆก็ใช้พวกไอซ์พวกนี้ได้นะแต่ผมแนะนำไม่ใช้ blue ice นะมันเร็ว โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ไอซ์ธรรมดานั้นก็คือไอซ์ธรรมดาแพ็กไอซ์ คืออะไร คือล้อเล่นผมไม่กี่ความรู้เล็กๆน้อยๆหรอกเพราะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญได้มาครับ อนาคตอาจจะมีพวก Red Ice Mega Ice Super Ice หัวใจผลสลายห้ามุงไอซ์เดี๋ยวสุดท้ายไม่เกี่ยว